ที่ผมอยากจะนำเสนอคือเจ้าตัวนี้ครับพัดลมของทาง tigron ตัวนี้ใบพัดขนาด 12 นิ้ว สามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดได้ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หรือ 4 ชั่วโมง ปรับสายได้ ตั้งระดับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ได้ ก็ใส่กับเดี๋ยวผมเปิดนะ อันนี้คือเปิด อันนี้คือตั้งเวลา 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงที่จะปิด อันนี้คือแบบว่าไม่เซตเวลา เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 มานี้ แล้วก็สามารถที่จะปรับแหงนปรับก้ม แล้วแต่เลยตามแต่ว่าเราต้องการแบบไหน ปรับสายได้นี่แบบนี้ ปรับสายซ้ายขวาได้ ถ้าไม่เอาปรับสายซ้ายขวาก็กดหยุด แบบนี้ อันนี้คือปิดเปิด มาพร้อมกันกับเจ้าตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็เป็นแจ็คแบบ MT นะครับ เป็นแจ็คแบบ MT แล้วก็ใส่เป็นแจ็ค MT ใส่ด้วยกันได้นะ แรงดันไฟ 21 โวลต์ใส่ด้วยกันได้ เป็นแบตเตอรี่ขนาด 18650 นะครับ 21700 ไม่สามารถใส่ได้ ใครสนใจยังไงฝากในพิกัดตะกร้านะ เจ้าตัว tigron ตัวนี้